สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์มีสองถ้วยนะคะ มีสี่เหรียญนะคะ มีหกถ้วย เอ่อ มีหกถ้วยนะคะ นะ เขาบอกคนวันอาทิตย์นะ วันนี้นะอาจพบรักค่ะ <laughs> นะคะ หรือได้ใช้เวลากับคู่ดูแลบริวารนะคะ ดูแลคนรักนะคะ หรืออาจจะเป็น อ่า ถ้ามองเป็นเรื่องด้านความรักหรือว่าคนโสด หรือว่าคนที่มีคู่อ่ะ หมายถึงว่าคนที่แบบมีแฟนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะแบบว่าได้ดูแลกันเป็นอย่างดีวันนี้นะคะ อาจจะมีการออกเดทเกิดขึ้นอะไรนู่นนี่นั่นเนาะนะคะ ถ้าเป็นบริวารคนทางบ้านบุคคลในบ้านนะคะ ครอบครัวก็อาจจะมีการดูแลกันเป็นอย่างดี หรือว่าไปมาหาสู่พูดจาพูดคุยพบปะนะคะ อ่า video conference ประชุม family อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นได้นะคะนะ หรือบางคนพบคู่นะคะ ได้ใช้เวลากับคู่นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของสุขภาพค่ะวันนี้นะคะนะ ถ้าไม่ได้มีคู่ไม่ได้ออกเดทอาจจะแบบ อ่า ไม่ได้ไปปิ๊งปังกับใครนะ ก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องของสุขภาพนะคะ สักนิดหนึ่งนะคะ นะ ถ้าไปหาหมอก็จะเจอหมอดียาดีนะคะ ก็หายเนาะนะคะ นะ การเงินนะคะ มีการ manage ที่ดีนะ เก็บหอมรอมริบ หรือว่ามีการแบ่งใช้แบ่งจ่ายดีนะคะ หรืออีกใดหนึ่งก็คือในช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดสักนิดหนึ่ง ใช้อำเภอใจมากไม่ค่อยได้ก็ได้นะคะ นะ เรื่องของการเงินนะคะ นะ อ่ะ ตามนั้นบริวารดีนะคะ นะ มีการดูแลกันดีนะคะ การเงินก็ นะ ก็ ยังคงดีอยู่นะ ก็ยังแบบว่าบางคนก็อาจจะแบบรัดเข็มขัดแล้วบางคนก็เมนเนจดีนะคะ นะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย <coughs> เนี่ยบางคนปิ๊กบ้านเด้อ บางคนนะ ปิ๊กบ้าน บางคน อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ได้พบครอบครัว บางคนได้พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับหมู่ครอบครัวทีมงานบริวารพี่น้องญาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความสุขความสำเร็จดีใดๆนะคะ นะ หรือได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนทางบ้านก็ได้นะคะ นะ แฮปปี้ดีค่ะ นะ ต่อไปคนวันจันทร์สามใบนะคะ คนวันจันทร์วันนี้มีอัศวินดาบนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ และเก้าดาบนะคะเขาบอกคนวันจันทร์วันนี้มีเรื่องของการเดินทางนะบางคนออกนอกพื้นที่นะคะนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะหรือวันนี้อาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะมีอัศวินดาบนะคะนะบางคนอาจจะต้องไปเจรจาหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนะวันนี้ลุยๆบุกๆเดี่ยวๆนะคะโซโล่ <laughs> นะคะเนาะวันนี้เดี่ยว <laughs> เดี่ยวไมโครโฟนก็อาจจะมีเรื่องของการ ตัดสินใจเร็วเรื่องของความเร็วต่างๆด้วยนะขับรถเร็วก็ต้องไม่ดีใช่ไหมกัดพูดเร็วคิดเร็วตัดสินใจเร็วก็ให้ช้าลงทุกอย่างให้ทำย้อนแย้งค่ะให้ทำช้าลงนะคะอันก็จะดีขึ้นนะนะคะแล้วก็มีเรื่องของ <coughs> ความ <coughs> ความเป็นอยู่ที่แบบว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีไม่ได้หวือหวานะในวันนี้นะก็คือทรงๆเนาะนะคะนะแต่ว่าต้องระวังเรื่องของความคิดความกังวลความเครียดนะคะไมเกรนความดันนะคะปวดเบ้าตาปวดเหงือกปวดหูปวดฟันได้หมดนะคะสุขภาพนะคะความเครียดความกังวลบางทีอาจจะ อ่าไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ว่า คิดเองให้มันตีให้มันขุ่น <laughs> นะคะก็จะทำให้ปวดกระบาลเปล่าๆ <laughs> นะตามนั้นเลยนะฮะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกว่า ให้รู้จักเก็บนะคะให้รู้จักใช้เรื่องของการเงินให้แบ่งนะนะฮะให้แบ่งเป็นสี่ส่วนให้ได้นะคะนะจะเก็บจะใช้จะจ่ายจะสำรองนะฮะก็ต้องแบ่งให้ได้อันนี้ไพ่เป็นเป็นตัวทักเตือนนะคะก็ต้องคิดว่าในภายภาคหน้าอาจจะมีผลกระทบเรื่องการเงินแน่ๆก็เตือนวันนี้ก็ถึงอนาคตเลยนะฮะตามนั้นต่อไปคนวันอังคารนะฮะ คนวันอังคารสามใบแล้ววันอังคารมีสามเหรียญนะคะ มี คิงคัพนะ มีโอ้เด็กถือเหรียญอีกนะคะวันนี้ได้ตังค์ได้กำไรนะคะนะอ่าจะมีคนมาให้โชคให้ลาภให้ข่าวดีหรือให้กำไรกำไรให้เป็นเงินเป็นทองนะฮะเจ้าชะตาก็จะมีเรื่องของอ่าการไปมาหาสู่หรือพบปะผู้คนด้วยนะคะบางคนอาจได้เซ็นเอกสารสัญญาที่อยากเซ็นนะคะนะวันนี้เจ้าชะตา สบายๆนะคะนะมีความมั่นคงมั่งคั่งดีนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ดูสิยังมีดาบถือมงกุฎอีกนะวันนี้นะคะทำอะไรก็สำเร็จได้ดีนะคะนะทุกสิ่งที่ร้ายจะกลับกลายเป็นดีและคุณจะเอาชนะทุกสิ่งได้ดีนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ <coughs> คนวันพุธมีสเตรงนะคะ มีเก้าดาบ มีแฮงแมนอ้าวคนวันพุธปวดหัวแน่ๆความดันขึ้นแน่ๆวันนี้นะเออนะคะนะ เขาบอกวันพุธวันนี้เหนื่อยหน่อยนะมีสเตรงค์มีเกิดความยากลำบากใดๆขึ้นนะคะวันนี้ทำอะไรเนี่ยก็ยากอ่ะเหนื่อยนะคะไม่ยากก็เหนื่อยนะแต่คุณจะใช้ความสามารถที่มีนะคะทำได้อยู่แล้วแต่มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะอาจจะทำให้ปวดเสียนเวียนเกล้าได้หัวจะปวดวันนี้ <laughs> นะคะนะมาทั้งเก้าดาบแล้วก็มาทั้งแฮงแมนนะคะต้องระวังสุขภาพแล้วนะคะถ้าไม่เป็นเรื่องของความกังวลเกินเบอร์นะคะหรือว่ามีเรื่องที่ทำให้ทุกอกทุกใจเครียดกังวลก็ต้องระวังสุขภาพเลยนะคะตามนั้นนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนะนะคะนะอาจจะอยู่ๆก็ปวดหัวจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอยู่ๆก็อาจจะแบบว่าแอดมิดได้ในวันนี้นะฮะก็ต้องระวังนิดนึงสุขภาพแล้วก็เรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันใดๆวันนี้ต้องตั้งสติดีๆนะคะต่อไปคนวันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัสมีดาบสวมมงกุฎนี่เห็นไหม อ่าอัศวินไม้เท้านะฮะ มีโอ้โหวันนี้เนาะเปี้ยงปัง คือทำอะไรก็สำเร็จได้ค่ะวันนี้นะจากร้ายจะกลายดีละนะฮะมีการเคลื่อนไหวดีมีความอ่าได้รับข่าวคราวจากคนทางไกลหรือเรื่องงานนะนะฮะอาจจะมีคนไปมาหาสู่คุณไม่ไปก็อาจก็อาจจะมีคนมาหาหรือส่งข่าวนะคะนะอาจมีข่าวดีเรื่องการทำงานเรื่องของงานนะคะจะมีเรื่องของการความพลิกผันที่มันเป็นในเชิงบวกนะคะก็คือว่าจาก ไม่ดีกลายดีเหมือนปาฏิหาริย์นะคะนะคุณจะทำได้สำเร็จดีนะเรื่องการงานเนี่ยนะคะมีอาจจะมีบริวารที่เก่งหรือตัวคุณเองมีความสามารถอยู่แล้วนะคะวันนี้ทำอะไรก็สำเร็จได้ ด้วยดีค่ะอาจจะไม่ง่ายแต่ก็ด้วยดีนะคะหรืออาจจะแบบว่ามีคนเข้ามาช่วยพลิกสถานการณ์ได้ดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าทำด้วยสองมือดีแน่นอนวันนี้ทำอะไรทำเองไปเลยนะคะทำด้วยสองมือก็จะสมหวังดีค่ะนะฮะสุขสำเร็จนะคะต่อไป คนวันศุกร์เนาะ อ่าคนวันศุกร์มี challenge ละเจ็ดไม้เท้านะคะ อ๋อมีสิบเหรียญอ่า อ่า และ The Sun นะวันนี้นะเข้าทางมากนะคะนะเขาบอกคนวันศุกร์วันนี้นะมี challenge หน่อยในชีวิตนะคะไม่ต้องย่อท้อลุยอย่างเดียวสำเร็จแน่นอนการเงินดีบริวารดีนะคะอาบุตรบริวารให้โชคให้คุณแสงสว่างส่องผ่องอำไพนะคะบริวารเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้คุณมีความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าแต่คุณอาจจะรู้สึกปวดท้องหรือว่าหงุดหงิดได้นะวันนี้นะคะอาจจะมีกรดมีแก๊สคุณผู้หญิงอาจจะปวดท้องประจำเดือนได้นะคะหรือวันนี้อาจจะยังรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าที่ควรอยากจะได้มากกว่านี้นะคะแต่ว่ามันได้น้อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคือไม่ได้ดังใจนั่นเองนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์มีห้าดาบนะคะ มีอัศวินเหรียญ และสิบไม้เท้านะวันนี้เหนื่อยแน่นอนนะฮะ <laughs> นะคะ อ่าเขาบอกว่าวันนี้นะห้าดาบนะเจ้าชะตาก็ทำอะไรเนี่ยหาคนช่วยลำบากทำไปเลยไม่ต้องง้อใครนะคะนะแล้วก็มีอัศวินเหรียญอย่างนี้ก็จะได้เงินค่ะรอเงินจากตรงไหนจะได้จากตรงนั้นแหละนะนะคะมีสิบไม้เท้าก็เอาไหวเอาอยู่อยู่แล้วนะสิบไม้เท้ารวบตึงเหนื่อยหนักแต่สำเร็จได้ค่ะคุณเก่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าเขาบอกว่าช่างคิดช่างฝันนะช่วงนี้จินตนาการสูงหรือว่า create เยอะนะคะแต่ตราบใดที่คุณยังไม่ลงมือทำมันก็ยังเป็นแค่ภาพ ความคิดเท่านั้นเองฟุ้งๆในหัวนะคะบางทีก็ถ้าคิดแล้วมันสบายใจก็คิดไปเถอะเนาะไม่เป็นไรนะคะช่วงนี้ฝันเก่งเพ้อเก่งนะคะหรือว่ามีเรื่องของจินตนาการต่างๆหรือว่า create สร้างสรรค์ต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะตามนั้นเลยจบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ